สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะมาสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆ ทำแจกหรือจำหน่ายได้เลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยก็คือภาพต้นฉบับ อาจจะเป็นภาพเราเองภาพเพื่อนหรือภาพสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักของเรานะคะ วันนี้เราขอเลือกเป็นน้องแมวนะคะ สิ่งที่ตามมาอันดับสองก็คือโปรแกรม ChatGPT ค่ะ เอาไว้สร้างคำสั่งนะคะ ให้เป็นสติ๊กเกอร์ ซึ่งคำสั่งนั้นเราสามารถ สั่งลงไปได้นะคะ และหากมันยังไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์แมวที่เราต้องการ เราก็สามารถเปลี่ยนคำสั่งได้นะคะ หรือเพิ่มคำสั่งได้นะคะ เสร็จแล้วก็พอได้ตัวที่เราต้องการ เราก็มันจะตัดแบ่งทีละตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นเกิดเป็นสติ๊กเกอร์ แปด ตัวนะคะ เราก็ค่อยๆทำ อันนี้ก็จะขอตัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ได้ตัวที่หนึ่งก็จะมาตัวที่สองนะคะ พอได้ตัวนี้เนี่ยเราก็เตรียมเอาไว้ ตัวที่สามนะคะ ถัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ พอทำครบ แปด ตัวนะคะ เราก็จะมาโหลดแอปถัดไปก็คือ ไลน์ Sticker Maker ค่ะ โหลดมาได้แล้วเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มที่เครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อเพิ่มตัวสติ๊กเกอร์ค่ะ เราก็ค่อยๆโหลดขึ้นทีละภาพนะคะ จนครบทั้งหมด แปด ตัว ในระหว่างที่เราโหลดเนี่ยเราสามารถย่อขยายนะตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นกรอบกลม กรอบเหลี่ยม วงรีนะ เราสามารถเลือกได้นะ แล้วก็จัดวางให้ มองเห็นชัดนะคะ ให้ที่เราต้องการนะ เราค่อยๆทำจากตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะ จนครบ แปด ตัวนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ย ระบบมันก็จะให้เราดูตัวอย่างได้ด้วยว่า หากเราโหลดแล้วเนี่ย หน้าตาของสติ๊กเกอร์จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เราดู เราทำครบทั้ง แปด ตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ ทยอยทำไปเรื่อยๆ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูก
พอครบ แปด ตัวนะคะ ก็จะออกมาเรียงกันเรียบร้อยแบบนี้เลย เราขาย แปด ตัวแล้วก็เลือกที่ แปด รูปนะคะ แล้วก็กดยื่นคำขอค่ะ ยื่นเสร็จแล้วคราวนี้เรามาเลือกนะคะ ว่ารูปไหนบ้างที่เราจะให้เป็นสติ๊กเกอร์ของชุดนี้นะคะ ติ๊กทั้งหมด ก็จะมีปุ่มสีเขียวขึ้น เราก็ต่อไปนะคะ สติ๊กเกอร์ที่เราต้องการมันก็จะอัปโหลดขึ้นมานะคะ คราวนี้ก็มีการตั้งชื่อว่าชุดนี้เราจะให้ชื่ออะไรนะคะ มันก็จะอันนี้ข้อมูลของคนที่เคยทำสติ๊กเกอร์ก็จะยังคงมีอยู่นะคะ พรทิพย์สีสว่างนะคะ ดาวน์โหลด เอาส่วนแบ่งไหมหรือว่าจะขายนะ อันนี้ก็จะมีให้เลือก อันนี้ชุดนี้มาดามก็จะทำไว้แจกนะคะ ก็จะเลือกเป็นดาวน์โหลดไม่มีเงินส่วนแบ่งนะคะ ตัวอย่างของสติ๊กเกอร์ที่ได้ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ และสุดท้ายเราก็จะมาอ่านดูว่า เงื่อนไขที่เราจะให้เขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราจะรับอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดไม่มีการติ๊ก มันก็จะไม่สามารถส่งคำขอได้ บางนะครั้ง เราก็ต้องอ่านให้ละเอียดนะ ส่วนมากเป็นการส่งโดยที่ไม่รับส่วนส่วนแบ่งนะคะ มาดามก็เลือกติ๊กทุกข้อเลยนะคะ
ขอน้ำนมอุ่น
ติ๊กให้ครบ พอติ๊กครบทั้งหมดแล้วนะคะ
ดื่ม
การส่งคำขอช่องตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว เราก็กดส่งนะคะ ส่งคำขอ รอระบบอัปโหลดสักแป๊บหนึ่งก็จะออกมาสุดท้ายเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสุดท้าย แล้วก็สรุปปุ๊บของเราก็กำลังรอพิจารณานะคะ อาจจะใช้เวลาสามหรือสี่วันนะคะนะคะ
ให้เพื่อนๆลองฝึกทำกันดู
เอาไว้สำหรับแจกเพื่อนๆในเทศกาลต่างๆ หรืออาจจะทำเป็นรายได้ของเราก็ได้นะคะ โชคดีค่ะ